มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้า อย่าไปตะแบงในเมื่อเรียวแรงโรยรา
แฟนเพจท่านชายแต่พาชิมด้วยจ้า ใครต้องการสินค้ามือสองนะจ๊ะ ฝากไปกดแฟนเพจบุญมีวัดช็อปด้วยจ้า มีสินค้ามือสองให้ท่านช้อปปิ้งมากมายจ้า
โอ้ยแบคือ you know แต่คือก็ฮักเป็นนำเขาอยู่เด้ถ้าอายของเขาเจ้าสัญญาว่า
จ้ะ วันนี้นะจ๊ะ เราจะมาทำเมนูใหม่นี่เมนูใหม่ เพราะเอิญเราได้ทำการไปสั่งวัตถุดิบหนึ่งวัตถุดิบมาให้ แล้วเราจะมาสร้างสรรค์เมนูใหม่ของเรา ดูว่าหลังจากเราใส่หมูลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาใส่โค้กเผ็ดลงไปเดี๋ยวขอชิมหน่อย เปิดให้ดูเลย ปึ๊บปึ๊บ เสียงมันใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเผ็ดจริง อืม ชิมแล้ว เราใส่สักกระป๋องหนึ่งก็พอ ต้มไปสิบนาทีสีมันก็จะเปลี่ยนเลยเหมือนสีพะโล้ เหมือนหมูสามชั้นที่อยู่ในพะโล้ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปเพราะตอนนี้หมูมันยังไม่เปื่อยยังไม่ยุ่ยเราต้องใช้ให้มันเปื่อยๆเลย อืม คือรสชาติเนี่ย รสชาติมันไม่มีรสชาติอะไรเลยคือจืดชืดแล้วก็ สวัสดีนะจ๊ะพบกับผมท่านชายแต่จะ วันนี้นะจ๊ะ เราจะมาทำเมนูใหม่นี่เมนูใหม่ เพราะเอิญ เราได้ทำการไปสั่งวัตถุดิบหนึ่งวัตถุดิบมานะ แล้วเราจะมาสร้างสรรค์เมนูใหม่ของเรา ดูว่ารสชาติจะโอเคหรือไม่ เดี๋ยวเราจะแนะนำวัตถุดิบ วัตถุดิบของเราคือนี่ เป็น โค้กเผ็ดมาเลเซีย อาจจะงงนะเอาโค้กเผ็ดมาทำอะไร เราจะนำโค้กเผ็ดมาต้มกับหมูสามชั้นนี่ อยากจะดูว่ารสชาติเป็นยังไงทุกคนต้องทุกคนเชื่อกูดิ มึงต้องเคยกินไก่ต้มโค้กถูกไหม มึงก็เอาไก่ลงไปเอาโค้กเทลงไปแล้วมึงก็ต้มลงไปใช่ไหมพอหลังจากมึงต้มไก่กับโค้กลงไปเนี่ยเพราะโค้กมีความหวานใช่ไหม มันก็จะมีรสชาติอร่อยในตัว แต่ สำหรับกูแล้ว กูไม่เอาไก่ต้มโค้งต้มโค้ง กูจะทำหมูสามชั้น ต้มนี่ได้มาสองอัน ต้ม นี่น่าจะเป็นโค้กเผ็ดไหน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำง่ายนิดเดียวนะอ่าดูวิธีการทำการต้มหมูสามชั้นโค้กเผ็ดกันนะ โค้กเผ็ดกันนะจ๊ะพ่อ การทำหมูสามชั้นต้มโค้กเผ็ดของเรานี่ โค้กเผ็ด เราต้องเอาหมูของเราไปล้างก่อน นะ ถ้าคุณไม่มั่นใจว่า มันอร่อยหรือเปล่า เนี่ยก็หั่นหมูสักครึ่งหนึ่งแต่กูมั่นใจว่าไม่อร่อยแน่นอน อ่ะพอหลังจากล้างหมูเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะใส่หมูลงไป เราจะมาใส่โค้กเผ็ดลงไปเดี๋ยวขอชิมหน่อย เปิดให้ดูเลย ปึ๊บปึ๊บ เสียงมันใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเผ็ดจริง อืม ชิมแล้ว เราใส่สักกระป๋องหนึ่งก็พอ โหกระป๋องเดียวอยู่ ต้มเข้าไปเออ ไม่เห็นไหม โค้กเผ็ดนี่ Ghost Chicken Ghost Pepper แล้วเราก็ทำการตั้งไฟ แต่ผมว่า ยังไงตั้งไฟไม่ต้องไฟแรงมาก ไฟอ่อนเพราะเราต้องการจะตุ๋น ตุ๋นให้เนื้อโค้กเผ็ดของเราซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูสามชั้นของเรา แล้วเราก็จะทำให้หมูมันเปื่อย ดูดีว่าพอเราต้มไปแล้วเนี่ยมันจะมีความเผ็ดไหม แต่กินเปล่าๆมันเผ็ดนะ มัน <coughs> มันยี่ห้อเดียวกับมาม่าเผ็ดมาเลเซีย แล้วก็นี่กำลังของกำลังมาส่งเป็นชาเขียว ชาเขียวสำเร็จรูป คือ คือชาเขียวสำเร็จรูปเนี่ยมันเป็นชาเขียวที่ซอง เป็นชาเขียวแบบเป็นซองแล้วก็ทำการฉีกแล้วใส่น้ำร้อน แต่เราจะนำชาเขียวเนี่ยมาทำเป็นเมนูสปาเกตตี้ คาโบนาร่าชาเขียวนี่ไง มีกูเท่านั้นที่คิดได้ เรื่องของแปลกๆนี่นี่ สุดยอด สุดยอดโอ้ยเผ็ดมาก เอาไปให้แม่กินแม่ด่าเนี่ย Ghost Pepper ต้องออกเสียง Ghost Pepper เนี่ยเราก็ต้มไป ต้มด้วยไฟปานกลางนะพอหลังจากต้มไปเนี่ยเราก็จะทำการปิดฝาแล้วก็ทำให้ ตัวเนื้อโค้กเผ็ดของเราเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อหมู ถ้าบ้านใครไม่มีหมูก็เปลี่ยนเป็นไก่ แต่บ้านกูไม่มีไก่ก็เป็นหมู ง่ายไหมนะ <coughs> ง่ายนิดเดียวแค่เอาหมูไปล้าง ใส่ลงไปหม้อ ใส่ โคกเผ็ดจบเลยจ้าแล้วก็ทำการปิดฝา ง่ายนิดเดียวเห็นไหม ง่ายนิดเดียวเองนะแล้วเราก็ทำการต้ม ต้มคือเราไม่ต้องใช้ไฟแรงใช้ไฟปานกลาง เราต้องการเพื่อให้ตัวเนื้อโค้กซึมเข้าไปในหมู เราต้มจนน้ำโค้กมันงวดลง คือเนี่ย น้ำโค้กตอนนี้ปริมาณมันเยอะอยู่ต้องให้ปริมาณมันลดลง พอลดลงปุ๊บมันจะซึมเข้าเนื้อเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นสีอะไรกัน นะจ๊ะพ่อมึงสิเอออันนี้เพลงเก่าแล้ว ต้องเพลงใหม่ <laughs> เวลาทำอาหาร ต้องร้องเพลงให้เธออย่ามาขอโอกาสใจ มันเก่าไป นะเนี่ยเราก็ทำการต้ม จนน้ำมัน จนน้ำมันงวดลงไปงวดคือน้ำมันแห้งลงแล้วก็ซึมเข้าตัวหมู นี่เป็นไง เดี๋ยวเราจะมาชิมแบบเปล่าๆหรือกินกับข้าวสวยก็ได้ เราตั้งชื่อเมนูว่า หมูสามชั้นตุ๋น หมูสามชั้น หมู โอ้ชิมนิดเดียวเผ็ดขึ้นคอเลย หมูสามชั้น ตุ๋นโคกเผ็ด Ghost Pepper นี่ ไปเดี๋ยวเราทำการต้มสักแป๊บนึงจ้าวันนี้ทำเมนูนี่ แทนแทนแทนไม่มีใครทำมาก่อนกูคนเดียวที่ทำเท่านั้นคือนี่ หมูสามชั้นต้มโคกเผ็ด หมูสามชั้นตุ๋นโคกเผ็ด ใครไม่เชื่อกูเนี่ยโคกเผ็ด Ghost Pepper นี่กูเอาโคกเผ็ดเนี่ย Ghost Pepper มา ต้มมาตุ๋นกับหมูสามชั้น เดี๋ยวดูว่ารสชาติจะเป็นไงที่ซื้อช้าซื้อช้าเนี่ยกูกินเข้าไปมันเผ็ดเผ็ดจริง เนี่ยใส่กระป๋องเดียว นี่ยังเหลือต้องกระป๋องนึง นี่ นี่เอา มีสองกระป๋องเนี่ย แต่จะเก็บไว้ทำเมนูอื่น เดี๋ยวจะเตรียมตัวรอรับชาเขียวเพราะเราจะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าชาเขียวนี่ไม่มีใครเคยทำมีโกนอันนี้ทำแหละ นะ
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะเดี๋ยวเราจะทำการตุ๋นเลยตุ๋นของเราเราใช้ไฟอ่อนไม่ได้ไฟแรงตุ๋นหมูสามชั้นตุ๋นโคกเผ็ดชาเขียวมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำสปาเกตตี้ชาเขียวนี่ขนาดตุ๋นแป๊บเดียวก็เข้ามาเดี๋ยวทำการเข้าเลยเราก็คอยเปิดดูเดี๋ยวมันไหม้ ต้มไปกี่นาทีสีมันก็เปลี่ยนเลยเหมือนสีพะโล้ เหมือนหมูสามชั้นที่อยู่ในพะโล้เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปเพราะตอนนี้หมูมันยังไม่เปื่อยยังไม่ ยุ่ยเราต้องการให้มันเปื่อยๆเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเปิดไฟก่อน อ่า ต้มไปจนน้ำมันแห้งงวดลงสีมันเหมือนพะโล้นะเดี๋ยวจะหั่นให้ดูแล้วก็ชิมเลยเดี๋ยวถ้าเกิดรสชาติมันไม่โอเคเราจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่ม
มาโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะทำการหั่น เดี๋ยวเราจะทำการหั่น หมูต้มโค้กเผ็ดหมูตุ๋นโค้กเผ็ดของเรา นี่เดี๋ยวให้ดูชิ้นหนึ่ง คือสีแม่งได้ แต่ยังไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนี่ คือเนี่ยมันเหมือนหมูพะโล้เลยสีเหมือนหมูพะโล้เดี๋ยวหั่นได้เพราะว่าเราตุ๋นประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็จะมีความนิ่มๆนี่เดี๋ยวหั่นให้ดู นี่โคตรนิ่มเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะ นี่เป็นไงอ้าวเนี่ยโหเนื้อมันได้วะ หั่นชิ้นบางๆไม่ต้องหนามากเพราะว่าถ้ารสชาติมันไม่โอเคเนี่ย เราจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่ม โอ้โหแบบเปื่อยยุ่ยอ่ะเปื่อยยุ่ยดูความเปื่อยดิ โอ้ยกินเหมือนพะโล้เลย เดี๋ยวเราจะหั่นแล้วเราก็ ชิมดู ถ้าชิมแล้วรสชาติโอเคใช้ได้ อยากรู้ว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่า แค่นั้นแหละ แต่กินโค้กเปล่าๆมันเผ็ดนะ นี่หั่นแบบบางๆโอ้น้ำลายไหลเลย เดี๋ยวขอตัวไปหั่นก่อนจ้า จ้าเสร็จแล้วจ้านี่เป็นหมูสามชั้นต้มโค้กเผ็ด นี่โค้กเผ็ดของเรา Ghost Pepper โค้ก Ghost Pepper นี่เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงถ้าชิมแล้วไม่โอเคเราจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่ม
น้ำจ้าเดี๋ยวเราจะทำการตำจิ้มซีฟู้ดนี่เราใส่กระเทียมไปด้วยตำกระเทียมไม่แหลกนะ เพราะว่าชิมจากรสชาติแล้วใช้ใช้ได้แต่มันไม่ได้เผ็ดมากแล้วก็หวานนิดเดียวอืม ใครชอบกระเทียมเยอะก็ใส่เยอะ พอหลังจากตำกระเทียมเสร็จเราใส่พริกเราก็ใส่มะนาวใส่พริกมะนาวน้ำปลาจิ้มซีฟู้ด ถ้าใครขี้เกียจตำก็ไปซื้อเอา นี่ผมตำเองถ้ามีน้ำอุ่นก็ใส่น้ำอุ่นเดี๋ยวเราใส่น้ำอุ่นนิดนึง โอเคผมว่าต้องการความแซ่บ แต่รสชาติมันได้นะมันนุ่มเลย รสชาติความเผ็ดก็ไม่เผ็ดมากนะเผ็ดนิดๆ น่าจะพอละ อืม เข้าตา โอเคเดี๋ยวผมขอใส่น้ำตาลมะพร้าวนิดนึงเพราะว่าผมชอบออกแนวหวานๆอ่ะอุ้ยเดี๋ยวใส่ปลาร้าหน่อยโอ้ย ความเผ็ดขึ้นเลยนี่ใส่น้ำปลาน้ำปลาจิ้มซีฟู้ดตามจริงไม่ต้องใส่น้ำอุ่นแล้วก็ได้เพราะว่าใส่น้ำปลาไป นี่แซ่บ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 ถึงส่วน ว้าวเดี๋ยวเราใส่น้ำมาเราได้ทำการใส่รากผักชีเข้าไปนิดนึงอืมโขกโขกเข้าไป โขกรากผักชีกระเทียมเข้ากัน โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ด โอเคใส่มะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว แล้วก็ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บแต่ผมไม่ใส่ผมใส่น้ำตาลมะพร้าวไปแล้ว น่าจะได้อยู่ลูกหนึ่ง ร้อนหมอแล้วนะ อืม จิ้มซีฟู้ดกินกับหมูตุ๋น โคกเผ็ด เป็นตอนๆเลยรากผักชี ชิมเลยชิมแล้วก็นี่นะ โอ้ย สุดยอดเลย เปรี้ยวเค็มเผ็ดกะทิ เตรียมใส่ถ้วย ถ้วยอะไร เดี๋ยวไปหาถ้วยเล็กๆหน่อย ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานี่อยากให้ดมจิ้มซีฟู้ดของเราไม่ต้องทำเยอะกินคนเดียวนี่เล็กๆเล็กๆกินกับหมูต้มโคกเผ็ด
ว่ารสชาติเป็นยังไงนี่ ชิมชิ้นนี้เลย ต้มนานประมาณชั่วโมงนึง เฮ้ย รสชาติได้รสชาติเหมือนหมูต้มธรรมดา แต่จะมีความ ออกแนวเผ็ดๆเล็กๆแต่ไม่เผ็ดมากเหมือนตอนกินโคกเผ็ด แต่อร่อย เดี๋ยวให้ดู อืม อืม อีกชิ้นหนึ่ง คือมันยุ่ยเลยมันยุ่ยคือ ไม่เหนียวไม่ต้องเคี้ยว เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังกินชิ้นนี้ก่อน เราชิมไปเรียบร้อยผมจะอธิบายรสชาติคร่าวๆฟังคือรสชาติเนี่ย มันมีรสชาติหวานเล็กๆแต่ไม่ได้หวานมากนะแต่ตัวเนื้อนี่นุ่มเลยแล้วก็ส่วนความเผ็ดเนี่ย มันก็มีความเผ็ดเล็กๆไม่ได้เผ็ดมากแต่ผมว่าต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดถึงจะเข้ากันหมูสามชั้นเนี่ยมันเปื่อยยุ่ยเลยคือไม่ คือเปื่อยมากคือเปื่อยโคตรโคตรเปื่อยแล้วก็มีรสชาติเผ็ด ถ้ากินไอ้โค้กเผ็ด เผ็ดเฉยๆเนี่ยมันจะเผ็ดมากถ้าเราต้มลงไปเนี่ย ความเผ็ดเนี่ยมันนิดเดียว นิดเดียวแล้วก็นี่เราได้ทำการเติมจิ้มซีฟู้ดมาแล้ว เราจะกินคู่กัน โอ้ยแม่ง สุดยอดเลย ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นี่ โจกน้ำจิ้มซีฟู้ดไป หืม อร่อย อืม แล้วครับ ขออนุญาตเติมหวานนิดนึง โอเค รสชาติโอเคแล้ว เปรี้ยวเค็มเผ็ด เปรี้ยวเค็ม ผมไม่หวาน อ่าใช้ได้แล้ว เผ็ดเผ็ด เผ็ดพริกเห็นไหม เผ็ดพริกสวน เฮ้ อืม เข้ากันเนาะ ผัดจิ้มซีฟู้ด ไม่เชื่ออร่อย ข้าวร้อนๆเลย ชิมอีกชิ้นหนึ่งแล้ว เนี่ย หมูต้ม หมูสามชั้นตุ๋นโคกเผ็ด อย่าลืมจะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องนี้แล้วอย่าลืมฝากกดแฟนเพจท่านชายแต่ให้กูด้วย แล้วอย่าลืม กูต้องทำมาหากิน <coughs> แฟนเพจบุญมีวัดช็อปใครต้องการสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นนาฬิกามือสองวัตถุมงคล ดูได้ที่ บุญมีวัดช็อป ให้ดู โคตรอร่อย บาย